สวัสดีค่ะ สมปองพาชมวิวนะคะ เดินไปบ้านเพื่อนด้วยกันจ้า เดินไปบ้านเพื่อนด้วยกันนะคะ จ้า เดินชมบรรยากาศหมู่บ้านที่อยู่ อันนี้ ทีนี้จะเห็นรถบัส รถบัสอันนี้ออโต้อีโค ที่เวลาสอบใบขับขี่จะต้องมาสอบที่นี่จ้ะ อยู่ตรงข้าม ย้อนหลังกลับไป นี่เดินหน้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้เด็กๆกำลัง ผู้ปกครองพาเด็กไปโรงเรียนกัน วิ่งกันใหญ่ หนึ่งชู เอาละนี่หมู่บ้าน ใกล้เรือนเคียง อันนี้เขาจะมีเนี่ยเป็นรถเขาเรียกกัมยูเนต จะเป็นที่เวลาคนไปพักผ่อนจะใช้รถยนต์ ลาก นี้ เป็นหมู่บ้านนี้ คนก็เดินกัน อากาศดีวันนี้แดดออก สมปองก็เลยเดินชมหมู่บ้านพาชมหมู่บ้าน ไปหาบ้านเพื่อน นี่จ้ะ นี่จะมีป้าย อันนี้ให้ระวังหมามีป้ายหมา เดินให้ระวัง นี่จ้ะ นี่เขาก็จะมีสวนของเขา นี่ทำสวนปลูกสวนที่ว่าง เขาก็อันนี้ มีที่เด็กเล่น ที่เด็กเล่น นี่คือหมู่บ้าน ที่สมปองอยู่นะคะ ก็ ฝั่งข้างนี้จะเป็นฝั่งหมู่บ้าน สวย บ้านแถวนี้เขาจะมีหลากหลาย หลากหลายไอเดีย ช่วงนี้หนาวแล้วตามหน้าต่างก็ดอกไม้ก็จะไม่มี ธรรมดาจะมีดอกไม้สวยๆจ้ะ เดินเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง อีกสักพัก เดินข้ามฟากมาทางนี้ นี่กำแพงนี้สวย อันนี้ต้นไผ่ เสียงนกได้ยินเสียงนกไหมคะ นี่คือต้นไผ่ นี่ เสียงนกเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับ ต้นไผ่สวย ค่ะอันนี้ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่ ข้างหลังบ้านจัดสรรนะเนี่ยถึงบ้าน อันนี้พ่อของแฟนเพื่อน บ้านพ่อแฟนเพื่อน ค่ะใกล้จะถึงบ้านเพื่อนละ นี่สวยจัง ต้นไม้หน้าบ้านของเขาจะสวยๆนี่ สวย นี่แหละเห็น เห็นรถเพื่อนละ ถึงบ้านเพื่อนละ นี่คือบ้านเพื่อนจ้ะ นี่รถของเพื่อน เข้าบ้าน นี่ ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกดกดออดติ้งๆก่อน อ่าเดี๋ยวเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนก็จะลงมาเปิดประตูรับ รอไปก่อน โอเค เดี๋ยววิดีโอใหม่มา พบกันใหม่นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะหมุนกลับไปทางนี้ก่อน เออสวัสดีค่ะ